กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับแอป MEB นั่นเองนะครับ หรือว่า MEB นั่นเองนะ เป็นแอปเขียว แอปเขียว มีหนังสืออยู่นั่นเองนะ แน่นอนว่าเป็นแอปที่เราจะมาซื้อพวก มังงะ นิยายไลท์โนเวลเอาไว้อ่าน ใน มือถือนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องซื้อเป็นเล่มมานั่นเองนะครับ ความจริงแล้วผมก็อยากได้เป็นเล่มนะ แต่ว่าผมไม่มีที่เก็บนั่นเองนะ น่าเสียดายนะ ไม่มีลิ้นชักนะ เก็บไว้ในกล่องอันนี้ก็กลัวมดขึ้นอีกนะ แย่เอา ก็เลยคิดว่าต้องมาซื้อเป็นอีบุ๊กแล้วกันนะครับผม แล้วก็มันสะดวกกว่าคือเราซื้อปุ๊บเนี่ยเราได้อ่านทันทีเลยนั่นเองนะครับผมไม่ต้องรอเขามาส่งนะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปซื้อเลยดีกว่านะครับ ผมเลือกไว้แล้ว ร้านหนังสือจากนั้นก็เข้าไปที่ตะกร้า ผมจะซื้อเป็นขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนเล่ม 7.5 นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชม เล่มนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อ่านนั่นเองนะ ซึ่งผมอ่านเล่ม 1 ถึงเล่ม 7 แล้วนะครับผมบอกเลยว่า อย่างตึงอะครับ <laughs> โคตรมัน ไปสวยเลย เราก็เลยว่าจะมาซื้อ 7.5 แล้วกันนะครับผมไปหน้าชำระเงิน โอเคครับ พอเรากดที่ไปหน้าชำระเงินเนี่ย มันก็จะเด้งมาหน้านี้นั่นเองนะ ก็คุณสามารถเลือกช่องทางได้หลายช่องทางนะ ไอ้ MEB Coin นี่มันน่าจะใช้ coin หรือเปล่านะ ส่วนบัตรเครดิตกับบัตรเดบิตเนี่ยน่าจะเป็นเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะ อันนี้เนี่ยสามารถจ่ายทาง True Money Wallet ได้นะ แต่ว่าเราต้องเชื่อมต่อกับบัตร V Card ด้วยนั่นเองนะครับผม ส่วนต่อไปเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นธนาคารนั่นเองนะ ต่อไปก็เป็นพร้อมเพย์นะ แล้วก็มี True Money ด้วยนะครับผม ซึ่งเอาตรงๆไม่ต้องเชื่อมต่อ V Card ก็ได้นะ ใช้ True Money โดยตรงเลยก็ได้นั่นเองนะ ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็มีนี่ครับผมคุณผู้ชม Shopee Pay Shopee Pay ก็มี Rabbit Line Pay อันนี้ไม่เคยใช้นะ ผมเคยใช้Shopee Pay True Money แล้วก็ธนาคารนั่นเองนะ ประมาณนี้ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาจ่ายทาง PayPal ปกติของเราเลยนะ ไม่ว่าผมจะเล่นเกมหรือว่าอะไรนะ ส่วนใหญ่จะจ่ายทาง PayPal โอเคชำระเงินเลยดีกว่านะ มีค่าธรรมเนียม 11 บาทจุด45 สตางค์นั่นเองนะ ไป เอากดไม่ติดละเฮ้ย โอเคครับ ใส่อีเมลของเราเข้าไปนั่นเองนะ โอเค เสร็จครับผมคุณผู้ชม รายการสั่งซื้อเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็กลับไปเลย ปั๊บ ปั๊บ ไหนดูซิ ไปที่ชั้นหนังสือ นี่เห็นไหมมันจะมีอันนี้ขึ้นมานะของเราอะ่ะ ก็ ผมจะไม่อ่านดูแล้วกันนะ แต่ว่า เปิดเข้าไปหน่อยแล้วกัน อ๋อ ต้องดาวน์โหลดด้วยนั่นเองนะ ดาวน์โหลดเสร็จก็น่าจะอ่านได้เลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาซื้อเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมนะ ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม ซึ่งใครผมบอกเลยว่าถ้า ไม่อยากเก็บเป็นรูปเล่มเนี่ย แนะนำว่าให้มาซื้อทางอีบุ๊กแล้วกันนะครับผม เพราะว่า อ่านเสร็จก็จะได้ แบบไม่ต้องเก็บอะไรมากมายนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ห้องด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ปิดคลิปไปแค่นี้แล้วกันนะครับผม